ทำเบายานครับฮ <laughs> ูกับต <c oughs wrote> ้น <outreach> <jam> ้ำมนต์นะได้น้ำมนต์ไปด้วยกันนะครับเก็ไน้มนต์กันน